สวัสดีครับ เพื่อนๆชาว Thailand Motorcycle News วันนี้เราจะมาอัปเดตข่าวสารรถในตำนานจากทางค่าย YAMAHA นั่นคือรุ่น XS1 ปี หนึ่งเก้าเจ็ดศูนย์ Big Bike สี่ จังหวะสวยๆ คันแรกของ YAMAHA XS-1 คือ Big Bike สี่ จังหวะรุ่นแรก ที่สร้างสรรค์และพัฒนาโดย YAMAHA ซึ่ง YAMAHA เคยพัฒนาเครื่องยนต์ สอง จังหวะ เนื่องจากการเคลื่อนไหวในโลกของจักรยานยนต์ยังคงพัฒนาอย่างรวดเร็ว YAMAHA พัฒนาก้าวไปสู่สมรรถนะที่สูงขึ้น และปริมาตรกระบอกสูบที่ใหญ่ขึ้น จึงเป็นจักรยานยนต์ที่มีชื่อเสียง ที่เหล่าไบเกอร์ทั่วโลกชื่นชอบ เนื่องจากมันมีน้ำหนักเบา และขนาดกระทัดรัด XS หนึ่ง ได้รับความนิยมจากสไตล์ที่เพรียวบาง และพละกำลังที่นุ่มนวลที่เป็นเอกลักษณ์ของ YAMAHA